สวัสดีค่ะทุกคน Mirin เองนะคะ ก็วันนี้นะคะ Mirin จะมาแถลงข่าวเรื่องการประกาศจบการศึกษาของ member ทั้ง แบบ member รุ่นหนึ่งของวง PNK นะคะ ก็ Mirin อาจจะพูดช้านิดนึง แต่ว่า Mirin คือแบบ Mirin ตื่นเต้นมากๆ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ Mirin ได้ขึ้นมา แบบนี้นะคะ ก็การจบการศึกษานะคะมกราในวัน แบบที่1มกรานะคะ ก็จะมีใครประกาศจบการศึกษาบ้างก็ รอติดตามกันได้ที่ช่อง YouTube PNK48 นะคะ ก็ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าหนูจะประกาศหรือเปล่าแต่หนูมั่นใจนะคะว่าหนูอาจจะต่อกับ อยู่ต่อ นะคะสัก1 ปีนะคะอะไรแบบนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ ฝากเพลงจิวารุเดย์ของพวกเรา PNK รุ่นที่1ด้วยนะคะบ๊ายบาย